สวัสดีครับ ผมบอสวินครับสำหรับท่านที่สนใจอยากทำธุรกิจออนไลน์ที่ทักมาจาก Facebook มากมายครับ คนไทยที่อยู่ในประเทศ หรือคนไทยที่เดินทางไปทำงานในต่างประเทศครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะคุยให้ฟังว่าทำไมคุณต้องทำธุรกิจออนไลน์กับเราครับ ด้านสุขภาพคุณและครอบครัวของคุณจะได้รับสุขภาพที่ดีขึ้นแน่นอน เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการขับเคลื่อนธุรกิจของเรา สามารถช่วยให้สุขภาพของท่านแข็งแรง และอ่อนกว่าวัย รวมทั้งช่วยในการแก้ไขปัญหาอาการเจ็บป่วยได้เป็นอย่างดี และสิ่งที่ 2 ที่ท่านจะได้จากการทำธุรกิจนี้ นั่นก็คืออิสรภาพทางการเงิน เราปฏิเสธไม่ได้ว่าการเงินเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งในการดำรงชีวิต เราศึกษาเล่าเรียนก็เพื่อที่จะได้ทำงานดี มีเงินเดือนดีๆ เราเดินทางไปต่างประเทศก็เพื่อที่จะหาเงินและได้เงินทองมากๆ การมีอิสรภาพทางการเงินที่ดี จะทำให้ครอบครัวและคนที่คุณรักมีความสุข อยากทำอะไรก็ได้ ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังเรื่องของการเงิน อาชีพนี้ช่วงแรกอาจจะเป็นอาชีพเสริม แต่ในอนาคตจะทำเงินให้คุณมากมาย จนกลายเป็นอาชีพหลักได้อย่างแน่นอน ทำไมอาชีพนี้ถึงจะทำเงินให้คุณมากมายมหาศาล เพราะว่าอาชีพนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้ทุกคนประสบความสำเร็จ และมีองค์ประกอบที่สำคัญอย่างหนึ่ง นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ของเราเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ เป็นเจ้าเดียวในโลกไม่มีคู่แข่ง ที่สำคัญผลิตภัณฑ์ของเราเห็นผลภายในไม่กี่นาที คุณคิดดูครับว่าผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้โอกาสมากมายมหาศาลที่ผู้คนทั่วโลกจะหลั่งไหลเข้ามา นี่คือโอกาสทำเงินมหาศาลครับ เห็นไหมครับว่าทำไมเราต้องทำธุรกิจนี้ เพราะว่าธุรกิจนี้มีองค์ประกอบของความสำเร็จมากมาย อยู่ที่ว่าคุณเลือกที่จะลงมือทำหรือเปล่า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ